ปริมิตานปาทัญจาพนามาเส
พุทโธ สุสุโธ กรุณามหันนโว พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณา ดุจห่วงมหันโน โย จันตสุธาภรยา นโรจโน พระองค์ใด มีตาคือญาณอันประเสริฐหมดจดถึงที่สุด โลกาสะปามุปกิเลสฆาตโต เป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปกิเลสของโลก วันทามิพุทธังอมมาทะเลนะตัง ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ ธัมโมปฏิโป วิยตาสะสัตถุโน พระธรรมของพระศาสดาสว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีป โยมาคปากามตะเพทพินโก จำแนกประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใด โลกุตตโรโยจตถาคติปโน ซึ่งเป็นตัวโลกุตตระและส่วนใด ที่ชี้แนวแห่งโลกุตตระนั้น วันทามิธัมมังอหมาทะเรนะตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ สังโฆสุเขตาภยติเขตสันยิโต พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่ กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย โยทิฏฐสันโตสุขตานุโมทโก เป็นผู้เห็นพระนิพพาน ตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใด โลละ ริโน อริโยสุเมธโส เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล เป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี วันทามิสังฆังอหามาทะเลนะตัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ อิเจวะเมกันตพิภูชเนยกัง วัตถุตยังวันทยตามิสังขตัง ปุญญังมายายังมะมะสาภุปัตถวา มาโหตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา
บุญใด
ที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสาม คือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ ขออุปัทวะทั้งหลาย จงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น อิทัตถาคโตโลเกอุปันโน พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดย พระองค์เอง ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดง เป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ อุปสามิโกปรินิพพานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลส เป็นไปเพื่อปรินิพพาน สัมโพธคามีสุขตาปเวทิโต เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ มยันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามา พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้ว จึงได้รู้อย่างนี้ว่า ชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณังปิทุกขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์ โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความโศกความร่ำไร รำพัน
ความ
ไม่สบายกายความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ อาปิเยหิสัมปโยโค
ทุกโข ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่
รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโค
ทุกโข ความ
พลัดพรากจากสิ่ง
เป็นที่รัก
ที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยัมปิชังนรภติตัมปิทุกขัง มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์ สังขิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขา ว่ โดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ เสยยทิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป เวทนูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญญูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารุปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร วิญญาณูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ เยสังปริญญายา
เพื่อ
ให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เอง ทารมาโนโสภควา พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เมื่อยังทรงพระชนอยู่ เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลาย เช่นนี้เป็นส่วนมาก เอวังภาคาจะปนัสสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนีพหุลาปวัตติ อันหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลาย ส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่า รูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจา เวทนาไม่เเที่ยง สัญญาอนิจจา สัญญาไม่เที่ยง สังขาราอนิจจา สังขารไม่เที่ยง
วิญ
ญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยง รูปังอนัตตา รูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาอนัตตา เวทนาไม่ใช่ตัวตน สัญญาอนัตตา สัญญาไม่ใช่ตัวตน สังขาราอนัตตา สังขารไม่ใช่ตัวตน วิญญาณังอนัตตา วิญญาณไม่ใช่ตัวตน สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้ ตามยังโอตินนามหังพวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว ชาติยา โดยความเกิด ชรามรเนนา โดยความแก่และความตาย โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมานะเสหิอุปายาเสหิ โดยความโศกความร่ำไรรำพัน
ความไม่
สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลาย ทุกโขตินา เป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้ว ทุกขปริทา เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว อัปเปวนามินะสเกวรัสสะทุกขขันธัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติ ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงปรากฏ แก่เราได้
เปิดหน้าต่อไป จิระ
ปรินิพพุตังปิตังภะคะวันตัง
สารนังคตา
หลาย ผู้ถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว พระองค์นั้นเป็นสรณะ ธัมมันจะสังฆันจา ถึงพระธรรมด้วยถึงพระสงฆ์ด้วย ตัสสะภะคะวะโตสาสนังยถาสติยถาพลัง มนสิกโรมะอนุปฏิปัชฌามา จักทำในใจอยู่ ปฏิบัติตามอยู่ ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ตามสติตามกำลัง สาสาโนปฏิบัติ ขอให้ความปฏิบัตินั้นนั้นของเราทั้งหลาย อิมัสสะเอวรัสสะทุกขขันธัสสะอันตกิริยายังสังวัตตุ จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด
เปิดหน้าสี่สิบเอ็ดหน้าสี่สิบเอ็ดกรวดน้ำแปดย่อ